เอาละครับทีนี้เรามาติดตามเรื่องนะครับของการที่แต่ละชาติเขาเดินหน้าปราบปรามสแกมเมอร์เช่นกรณีเกาหลีใต้นะครับเขาเดินหน้าอย่างเฉียบขาดและรวดเร็วเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้บ้างครับเราพูดคุยกันนะครับกับผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีศึกษาและอดีตประธานศูนย์เกาหลีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดรไพบูลย์ ปีตเสนอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองท่านครับ
อาจารย์ประเมินว่ามันมีสาเหตุอะไรคะที่ทำให้ทางเกาหลีใต้เนี่ยให้ความสำคัญในการจัดการปัญหาแก๊งสแกมเมอร์หรือจะเป็น call center ได้อย่างรวดเร็วคะอาจารย์
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยคงจะเป็นปัจจัยเรื่องของทางการเมืองนะครับ เพราะว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ย นะครับอีเจเมียงเนี่ยเพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งเมื่อเดือนมิถุนาเมื่อปีที่ผ่านมาเอง ฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่เดือนก็ใกล้เคียงกับของเราเนี่ยนะครับที่จะอยู่สี่เดือนเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยก็มีแรงกดดันจากภาคประชาชนว่าจะต้องรีบแก้ไขปัญหา แล้วก็แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยแม้ว่าทางรัฐบาลเกาหลีเองได้ monitoring มา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีผู้ที่ถูกทรมานจนกระทั่งเสียชีวิตเหมือนกับนักศึกษาวัยยี่สิบสองดังที่เราทราบเนี่ยนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสองสาเหตุหลักทำให้เกาหลีถึงต้องเร่งปฏิบัติการ นะครับ อย่างอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่รัฐมนตรีช่วยไปเยือนกัมพูชาอย่างเร่งด่วนนะครับ แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหา แล้วก็จับกุมตัว ทั้งในส่วนของผู้ที่ถูกหลอกลวงไปเหยื่อ เราหมายถึงเหยื่อ แล้วก็ผู้ที่จงใจที่จะไปเข้าร่วมเลย อันนี้น่ากลัวเพราะตัวเลขจะมากกว่ามากครับผมครับผม
ครับอาจารย์ครับในแง่ของประสิทธิภาพเราจะเห็นว่าทำอะไรฉับไวมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
นโยบายขั้นตอนกระบวนการเขาทำอย่างไรจึงมีประสิทธิภาพแบบนี้นอกเหนือไปจากนี้เหมือนกับว่าทางกัมพูชาเองไม่กล้าที่จะตอบโต้เกาหลีใต้มันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าประเทศทางทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ยความจริงเนี่ยทุกประเทศเนี่ย ได้รับความช่วยเหลือเอ่อจากเกาหลีหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อด้านการค้านะครับ การลงทุนอันนี้เกาหลีเกาหลีใต้ก็ลงทุนหนักเหมือนกันนะครับในประเทศไทยในประเทศเวียดนามกัมพูชาเหมือนกันแต่กัมพูชาเนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ที่เกาหลีเนี่ย มีการให้ความช่วยเหลือระหว่างประเทศการช่วยเหลือแบบให้เปล่า โอ ดี เอ ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
คือคือต้องเรียนท่านอาจารย์ต้องเรียนต้องเรียนท่านอาจารย์นี้ครับว่าเกาหลีเนี่ยในยุคที่หลังจากสงครามเกาหลีฟื้นฟูประเทศเนี่ยเกาหลีได้เงินช่วยเหลือ โอ ดี เอ เนี่ยโดยผ่านทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก แล้วนำมาพัฒนาประเทศในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ทีนี้พอยุค เก้าสิบ เนี่ยเกาหลีจำเป็นจะต้องตอบแทนละ
อืม
นะครับก็จำเป็นจะต้องให้ประเทศที่ด้อยกว่าให้ประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วเกาหลีเนี่ยเอ่อเลือกที่จะให้กัมพูชาเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
อ๋อ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งในรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลยุนซอกยอลเนี่ยอันนี้ถือว่าอนุมัติค่อนข้างเยอะมากมีหลายโครงการมากแล้วเรียนอย่างนี้ครับทั้งสองท่านอาจจะยังมองไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราให้เนี่ย ทางอาจารย์วิทย์กับคุณเมย์อาจจะต้องมองอย่างนี้ฮะ เวลาเกาหลีเขาให้เนี่ยสมมติหนึ่งโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ให้หนึ่งร้อยบาท
อืม
เขาให้สิบโครงการโครงการละสิบบาท
อืมอืม
ต่อเนื่องสิบปี
อ๋อ
ฉะนั้นโครงการมันก็จะแตกออกไปมันก็จะเป็นโครงการที่ต่อเนื่อง
อืม
นะครับพอเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยโครงการจำนวนโครงการก็จะเยอะโครงการน้ำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตโครงการพัฒนาการศึกษา สาธารณสุขอันนี้คือรัฐบาลกลางแล้วยังมีรัฐบาลท้องถิ่นอีก นะฮะเกาหลีมันก็มีแปดจังหวัดใหญ่ๆรัฐบาลท้องถิ่นก็จะผูกอยู่กับแต่ละจังหวัดอีก
ค่ะ
อ๋อ
นั้นก็จะมีงบประมาณอีกฉะนั้นเนี่ยเมื่อมองในแง่ลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
ยังไม่ได้รวมปัจจัยทางอ้อมเช่นเรื่องของนักท่องเที่ยวเรือนแสนที่ไปเยือนกัมพูชายังไม่ได้รวมจำนวน แรงงานที่ทั้งทั้งผีน้อยและไม่ใช่ผีน้อยเนี่ย สี่แสนห้าหมื่นคนที่อยู่ในกัมพูชาที่กำลังเดือดร้อนจากผลกระทบตอนนี้เนี่ยนะฉะนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยรัฐบาลเกาหลีเนี่ยเขาบอกมาเลยว่าเขาเล่นเกมหนัก
อืมอืม
เขาบอกว่าเขาพูดตั้งแต่ก่อนมาเลยว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยสสพูดเลยว่าเราต้องพิจารณามาตรการในการทหารไหม
โอ้
อืม
โอเค
คือคือคือยังไม่ได้เริ่มแต่พูดไปก่อนว่า
อืมอืม
ถ้าไม่ให้รับความร่วมมือจะเกิดแบบนี้
อืม อา
ครับ
อ่าแต่ความจริงเนี่ยใช้นโยบายในการทูตก็คือเอาผักจีนาเข้ามาคุยเอาแบบ
อืม
มือดีเลยมือต่อรองด้านด้านการทูตเลย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยถ้าถ้าอาจารย์จะเห็นได้เลยนะฮะกับคุณเก๋จะเห็นได้เลยคุณเมย์จะเห็นได้เลยว่า เอ่อกัมพูชายอมทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งปล่อยคนตัว
อ้อ
คนที่ถูกจับกุม
อืม
แล้วให้เกาหลีควบคุมตัวไปเกาหลีเพื่อดำเนินคดี
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไหนก็ตามลักษณะแบบนี้ที่หกสิบสี่คนที่ผ่านมานะครับผมครับ
ค่ะ ตอนนี้มุมมองของต่างชาติที่เขามองกลับมาที่ไทยค่ะอาจารย์ เขามองว่าไทยมีการ action ในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง แล้วอาจารย์มองว่ามันจะมีความเสี่ยงต่อสถานะนะคะของประเทศไทยอย่างไรบ้างคะ
เอ่อมุมมองของประเทศไทยเนี่ยจริงๆต่างชาติหรือว่า อาจจะเอาเป็นเกาหลีแล้วกันนะครับเกาหลีเวลามองของไทยเนี่ยเอ่อต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าเกาหลีจริงๆมอนิเตอร์ไทยมาตั้งแต่ยุคเอ่อหลัง สองพัน แล้วประเทศไทยเองก็เราก็มีข่าวที่ว่า ทางนครบาลได้จับกลุ่มตัวแก๊งชาวเกาหลีที่มาทำ call center อะไรเงี้ยมันมันเคยมีข่าวแล้วแถวถนนรัชดาแถวอะไรเงี้ยเคยมีข่าวมาก่อนนะครับแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่มาตั้งแล้วก็ใช้ phone เราเรียกว่าเราเรียกว่า voice phishing ก็คือคือคือ scammer มีหลายรูปแบบ
อ๋อ ครับอาจารย์
นะครับแต่ voice phishing เนี่ยคือรูปแบบหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นธนาคารแบงก์ชาติต้องตรวจสอบคุณขอข้อมูลคุณเพื่อที่จะไปแฮ็กอันนี้เรียกว่า voice phishing ไอเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้ว ทีนี้เอ่อเขาก็เข้าใจว่าแต่ปัญหามันก็คือวันนี้ ประธานาธิบดีเกาหลีออกมาบอกเลยว่าน่าจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ นักการเมืองหรือผู้มีอำนาจท้องถิ่นด้วยเพราะว่าสแกมเมอร์เนี่ยมันเป็นระบบมาก มันมีการจัดที่พักมันมีการ training มันมีการทุกอย่างเลยฉะนั้น เขาบอกว่าเขาก็เลยมองว่าไอเนี่ยมันน่าจะมีคนในท้องถิ่นเข้าร่วมด้วยนะครับแต่การ move จากประเทศไทยไปกัมพูชาเนี่ยตอนนี้แรงกดดันไปอยู่ที่กัมพูชาอย่างไรก็ดีเนี่ยเขาก็มองว่าไทยเนี่ยน่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง
อืม
เพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์มันอยู่รอบๆชายแดนไม่ว่าจะเป็นไทยเมียงมาไทยกัมพูชา นะครับฉะนั้นเนี่ยเเขาก็มองว่าเราเนี่ยน่าจะ action มากกว่านี้
อืม
ในมุมของเกาหลีนะครับอาจจะเป็น
อืม
hub ของการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านนายกอาจจะต้องออกมาพูดชัดเจนว่าเรายินดีให้ความร่วมมือกับนานาชาติในการที่จะปราบปรามแก๊งเหล่านี้ นะครับมากกว่าที่จะแบ่งรับแบ่งสู้เหมือนกัมพูชาบอกว่าเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรแบบนี้ครับผมอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับเราเห็นว่าเขาขยับทีนี้มีประสิทธิภาพสูงและรวดเร็วมากนะครับที่อาจารย์พูดนะฝ่ายการเมืองเองก็ดีนะครับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายการทูตทุกอย่างเรียบร้อยภายในเวลาสั้นเราสามารถถอดบทเรียนอะไรได้บ้างครับจากการเดินหน้าอย่างรวดเร็วและได้ประสิทธิผลอย่างรวดเร็วแบบเกาหลีครับ
อืม
ถ้าจะเอาในระยะสั้นเลยเนี่ยผมมองว่า ระยะใกล้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการประชุมอาเซียนนะครับที่มาเลเซียนะครับในเวลาไม่นานเนี้ยประมาณยี่สิบวันที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตดูวันนิดหนึ่งวันที่วันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนะครับการประชุมสุดยอดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเนี่ยเราจะประชุมแล้วมาเลเซียเป็นเจ้าภาพเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์เองก็จะมาด้วยแล้ว
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยอเมริกายึดทรัพย์ไปแล้วนะครับเฉินฉือไปแล้วแล้วผมเชื่อว่าอเมริกาเดินเกมรุกแน่นอนเมื่อวานเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยมาขอพบท่านนายกอนุทิน ในเรื่องของการแชร์ข้อมูลปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเราน่าจะ take action ในการบอก ที่ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเลยว่าเราจะเป็น hub ในการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็ในระยะถ้าเลยต่อไปอีก สองสาม วันเนี่ยจะมีการประชุม เอเปก ที่เกาหลีเมืองเคียงจูวันที่เอ็ดถึงวันที่หนึ่ง
อ่า
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เข้าใจว่าประธานาธิบดีเกาหลีก็น่าจะบรรจุวาระเรื่องสแกมเมอร์ด้วยเพราะว่ามันเป็นการค้ามนุษย์และเป็นภัยต่อความมั่นคงของทุกชาติเลยทุกประเทศเดือดร้อนหมดฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไทยเนี่ยในฐานะที่เราอยู่ใกล้และเราเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณชายแดนของไทยเนี่ยนะครับไม่ว่ากัมพูชาจะยอม ให้ความร่วมมือหรือไม่ก็ตามเนี่ยเราแสดงเจตจำนงไปเลยว่าเรายินดีที่จะเป็น hub ในการที่จะจัดการ กับแก๊งสแกมเมอร์เพราะว่าปัจจุบันเหตุมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วเรามีคนไทยที่เสียหายมากแล้วปัจจุบันเนี่ยได้ยินเสียงกระซิบจากแอตตาก็คือสมาคมการท่องเที่ยวไทยบอกว่าไม่เพียงแต่กัมพูชาเท่านั้นสนามบินกัมพูชาที่ไม่มีคนไปลงเลยนะวันนี้
อืม
แม้กระทั่งประเทศไทยเนี่ยทัวร์ในช่วง winter ที่เกาหลีและก็เอเชียจะเข้ามาตีกอล์ฟในประเทศไทยเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ถูกยกเลิกแล้ว
อ๋อโอเค
คือหมายความว่าเขาเหมารวมไปเลยว่าประเทศในอาเซียนเนี่ยไม่ปลอดภัย
โอเค
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นความเร่งด่วนทั้งในเชิงการเมืองในเชิงการบริหารกิจการของรัฐและก็ในเชิงการท่องเที่ยวด้วยผมคิดว่าเราน่าจะต้องรีบแก้ไขปัญหาครับผมอาจารย์ครับ
โหชัดเจนมากอาจารย์อาจารย์ไพบูลย์วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์
ค่ะ ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อาจารย์
นะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โหอาจารย์อธิบายชัดเจนมากนะครับตั้งแต่กลไกการทำงานของเกาหลีที่สอดประสานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองเองก็ดีนะครับการประสานงานทางการทูตนะครับเอามือเจรจาแก้ไขแล้วก็สามารถที่จะนำตัวพลเมืองของเขาเนี่ยกลับประเทศได้อย่างรวดเร็วมากประสิทธิภาพสูงมากอาจารย์พูดถึงประเทศไทยครับว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เรากำลังจะมีเวทีใหญ่สองเวทีหลายๆครั้งเนี่ยเราจะไม่ค่อยสนใจนะครับเรื่องบทบาทไทยในเวทีโลกนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
สองครั้งนี้สำคัญมากครับเพราะมีประเด็นนี้และประเทศไทยอยู่ในเรดาร์แต่อยู่ในเรดาร์แบบไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าเรามีทั้งการประชุมอาเซียนซึ่งปีนี้เนี่ยมาเลเซียนะครับเป็นเจ้าภาพในขณะเดียวกันยังมีเอเปกที่เกาหลีใต้เองเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ตอนนี้เกี่ยวพันไปหลายพื้นที่ถ้าเราทำดีเราเรียกความเชื่อมั่นได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ฉับไวเขาจะมองเรายังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เขาอาจจะมองอ่ะถ้าข้อดีหน่อยคือมองว่านิ่งเฉย
อืม
และไม่เร็ว
ค่ะ
แต่ถ้ามองในแง่ไม่ดี ทำไมเกรงใจกันจัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัญหานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าแก้ได้ได้หลายเด้งลดความเสี่ยงหายของคนไทยเองสามารถสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับประชาคมโลกได้โดยเฉพาะยิ่งสองนัดที่มีอยู่ข้างหน้าครับสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ถัดไปอาเซียนกับเอเปกเป็นเวทีใหญ่นะครับถ้าเราได้เราได้หลายเด้งเลยนะครับก็อยากให้เราสามารถที่จะทำให้ได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ